สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้สิมาใส่ตุ้มปลาไหลครับผม มื้อนี้บ่ได้ใส่หกหลังครับผม ใส่สามหลังครับผม ใส่สามหลังครับ สามหลังนี่ใส่สามเหยื่อครับผม มีหอยเชอรี่ครับผม หอยเชอรี่ มีปู ปูตัวที่มันถืกตุ้มครับ ในคลิปที่แล้วครับผม มีปูตัวหนึ่ง ปู แล้วก็ไส้เดือนครับผม ปู ไส้เดือน หอยเชอรี่ครับผม ใส่นี่สิไปทดลองว่ามันมักเหยื่อหยังกว่ากันครับผม ใส่คู่กันเลยครับ เรียงกันสามหลังครับผม นี่นะครับ หมายข้างหลังนี่แหละครับ หกๆ นี่แหละครับผม ไปครับผม ไปใส่ โอ้ย มันสิ อุ้ย เสียงหยังเนาะ มันสิหกในเด้อครับ จักหน่อย ใส่สามหลังเลยครับผม ใส่ติดกัน นี่แหละครับ โอ้ โอ้ พู้นครับ นก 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 เขาเอิ้นนกหยังนะครับผม ย่างอยู่พู้นสองตัวครับผม อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับผม ติดกันเลยครับผม ลองเบิ่งเหยื่อว่าสิมักตัวใดครับผม จมขี้ตมบ่น้อย <laughs> นี่ก็ฮอยตัวเงินตัวทองย่างครับผม โอ้ ฮอยใหญ่เลยครับผม อู้ หมู่นี้เห็นเป็นแห้งๆ บ่มีน้ำนี่ ขี้ตมเลยครับผม เป็นตมเลยครับ โอ้ แสดงว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้ใหญ่แฮงครับผม เบิ่งจากฮอย เบิ่งฮอยครับผม โอ้ เป็นฮอยไปครับ ใส่เรียงกันเลยครับผม สามหลังใส่ติดกันเลย เห็นบ่ครับผม สามหลัง นี่แหละครับ ใส่ติดกันเลยครับผม โอ้ มีแต่ โอ้ ของใดหน่อยเนาะครับ มีแต่ขี้ตมครับผม มีแต่แมงเหยื่อ โอ้ นี่ มีแต่ขี้ตมครับผม ของใดเนาะ มีขี้ตมสิเข้าไปปิดอันนี้ครับผม นี่แหละครับ ไปเรียงกันเลยครับผม นี่สามหลังใส่เฮียงกันเลยครับ นี่ เห็นบ่ครับผม สามหลังครับผม โอ้ หนังบังครับผม นี่ครับ สามหลัง หลังแรกครับผม นี่ใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อไส้เดือนครับผม ใส่เหยื่อไส้เดือน หลังสอง หลังสองใส่เหยื่อกะปูครับผม หลังสองใส่เหยื่อกะปูครับ เขย่าแหน่จักหน่อยครับผม หลังสาม หอยเชอรี่ครับ โอ้ย หอยเชอรี่ครับ บ่ได้เอาอิหยังมาเคาะครับ นี่ หลังสาม หอยเชอรี่ครับ เขย่าแหน่จักหน่อยครับผม นี่ สามหลังเลยครับผม เรียงกัน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม มื้ออื่นเช้าครับผม ว่าปลาไหลมันสิมักเหยื่ออิหยังครับผม มีไส้เดือน มีกะปู มีหอยเชอรี่ครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม มื้ออื่นเช้าครับผม หวัดดีตอนเช้าครับผม โอ้ น้ำหมอกหลายครับผม ลงหลาย หวัดดีตอนเช้า มายามตุ้มปลาไหลกันครับผม สามหลัง สามเหยื่อครับผม มันสิเข้าตัวใด สิมีแต้มบ่ครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ ว่าจะมีแต้มบ่ครับผม มีเหยื่อไส้เดือน กะปู หอยเชอรี่ครับผม ใส่กะใส่ติดกันเลยครับผม ไปลุ้นกันครับผม ว่าจะมีแต้มบ่ครับ โอ้ แนมไปใกล้ๆ พุ้นครับ มันก็ยังสีเงียบ บ่เห็นดันเลยครับผม แนมอยู่ใกล้ๆ บ่ครับผม โอ้โห สงสัยสิมี แถวนี้สิมีโตบ่น้อครับผม คือจั่งสิเงียบ โอ้ มันดันแง้มๆ อยู่ครับ น้อยๆ ครับผม โอ้ มันดันอยู่หน่อยๆ ครับผม ตัวนี้เหยื่อ หลังนี่เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ขี้ตมมันหลายอย่าง แต่มันไปอุดอันนี้ครับผม อุดง่าครับผม ตัวนี้หอยเชอรี่ เงียบๆ แห้วครับ หอยเชอรี่ครับผม ตัวนี้กะปูครับผม กะปูก็เงียบครับ ตัวนี้ไส้เดือนครับผม ไส้เดือนก็เงียบครับผม แสดงว่าอยู่นี่บ่มีโตครับผม ขนาดใส่สามเหยื่อก็ยังพลาดทั้งสามเลยครับ บ่มีแต้มเลยครับผม แห้วเลยครับผม สามเหยื่อ แห้วทั้งสามครับผม แสดงว่าแถวนี้บ่มีโตครับผม บ่มีโตคือบ่เข้าครับ <laughs> บ่มีผู้แต้มครับผม สามหลัง พลาดครับ พลาด บ่มีแต้มครับ แห้วทั้งสามเลยครับผม แห้วทั้งสามเหยื่อครับผม แห้วครับ แห้วสามเหยื่อ ไส้เดือน หอยเชอรี่ กะปูครับผม บ่มีแต้มครับผม เอาครับผม กะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าสิไปใส่หม่องใด ใส่เหยื่อหยังครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับผม เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปครับผม ขอบคุณครับที่รับชม สามหลังสามเหยื่อ แห้วครับผม บ่มีแต้มครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม